คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกับแนวทางเลขเด่นบนแม่นๆจาก ห้า สำนักเด็ด แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินด้วยค่ะ จากผลงานงวดที่แล้วงวด สิบหก สิงหาคม เลขเด่นบนจากทั้ง ห้า สำนักก็ชนเด่นกันมากที่สุดทั้ง ห้า สำนักเลย ก็คือเลขหกนะคะ เด่นรองก็คือเลขห้า ปรากฏว่าเลขเด่นหกตัวเด่นที่สุดมาในหลักสิบบนค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าทั้ง ห้า สำนักจะเด่นตรงกันตัวไหนกันนะ เริ่มต้นก็มาดูสถิติของแต่ละสำนักกันก่อนค่ะ สำนักแรกจะเป็นแนวทางของเลขเด่นบนเจ้าสัว ซึ่งมีผลงาน หก งวดหลังสุดยังไม่หลุดนะคะ และในงวด สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีเลขเด่นหกที่มาในหลักสิบบนค่ะ สำหรับเลขเด่นบนเจ้าสัวงวด หนึ่ง กันยายน ก็จะมีเลขสาม เลขแปด เลขเก้า กับเลขสอง มาลุ้นกันว่าเลขสาม เลขแปด เลขเก้า กับเลขสอง งวดนี้จะมาตัวไหนนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อมาก็เป็นแนวทางเลขเด่นบนของอินทรเทวานคร จากผลงาน สิบสาม งวดหลังสุด มีหลุดแค่ครั้งเดียวงวดเดียว ในงวด สอง พฤษภาคม นอกนั้นก็เข้าทั้งหมด สิบสอง งวดเลยนะคะ สำหรับงวด สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา เลขเด่นบนก็มีเลขหกที่มาในหลักสิบบนเหมือนกันค่ะและในงวด หนึ่ง กันยายน เลขเด่นบนของอินทรเทวานครก็ให้มาสี่ตัวนี้นะคะ จะมีเลขสอง เลขสี่ เลขห้า กับเลขหก สอง สี่ ห้า หก งวดนี้จะมาตัวไหนกันนะ มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมิด สถิติ เจ็ด งวดหลังสุดเข้าทั้ง เจ็ด งวดเลยค่ะ และในงวดที่ผ่านมา สิบหก สิงหาคม ก็มาทั้งเลขหกกับเลขเจ็ดโดยเลขหกมาหลักสิบบนและเลขเจ็ดมาหลักหน่วยบนนะคะ สำหรับงวดนี้แอดมิดก็ให้มาแล้ว เลขเด่นบนจะมีเลขสอง เลขสาม เลขสี่ กับเลขห้า งวดนี้จะมาตัวไหนนะคะ ระหว่างเลขสอง เลขสี่ เลขสาม กับเลขห้า ก็มาดูกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ตามมาด้วยแนวทางเลขเด่นบนโคตรแม่น ผลงาน เก้า งวดล่าสุดก็เข้า เก้า งวดรวดเลยค่ะในงวดล่าสุด สิบหก สิงหาคมก็มีเลขเด่นหกเหมือนกันนะคะ ที่มาในหลักสิบบน งวดนี้จะมาเป็นงวดที่เก้าไหม ก็มาดูกันกับแนวทางงวด หนึ่ง กันยายน เลขเด่นบนโคตรแม่น ให้เลขสอง เลขสี่ เลขห้า กับเลขแปด จะมาตัวไหนระหว่างเลขสอง เลขสี่ เลขห้า กับเลขแปด งวดนี้ก็มาดูกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ และสุดท้ายแนวทางที่ห้าก็จะเป็นแนวทางใบสีม่วงชุดนี้ เป็นเลขเด่นบนที่มีสถิติเดินดีมากๆ เข้ามา สิบห้า งวดติด โดยในงวดล่าสุด สิบหก สิงหาคม เลขเด่นก็มาสองตัวนะคะ มาทั้งเลขหกกับเลขเจ็ด โดยเลขหกมาหลักสิบบนและเลขเจ็ดมาหลักหน่วยบนค่ะ สำหรับเลขเด่นบนงวดนี้ หนึ่ง กันยายน ก็ให้สี่ตัวนี้ค่ะ จะมีเลขหนึ่ง เลขหก เลขเจ็ด กับเลขเก้า หนึ่ง หก เจ็ด เก้า จะมาตัวไหนนะคะ รอดูกันค่ะ และจากแนวทางของทั้งห้าสำนัก ก็จะมีตัวเลขที่เด่นชนกันมากที่สุดถึงสี่สำนัก ก็คือเลขสอง เด่นรองชนกันสามสำนัก จะมีเลขสี่กับเลขห้า เด่นสุดเลขสอง เด่นรอง สี่กับห้านะคะ จะมาไหมสำหรับเลขเด่นบนงวดนี้ ก็รอลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทาง เป็นแค่การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้น แต่ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี และถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ